โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Shopee มา Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ โดยเราจะแบ่งวิดีโอเป็น part นะครับ โดยที่ part เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมข้อมูลที่สำคัญนะครับ โอเค ให้เราเปิด Lazada Seller Center แล้วก็ Shopee Seller Center รอไว้เลยนะครับ เพราะเราจะต้องเตรียมหมวดหมู่ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ให้เราเปิดนะครับ Document นะครับ Document ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ iMacro Data Source แล้วก็ Shopee Supreme นะครับ เราจะเจอ หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรง Result เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่โปรแกรมดึงข้อมูลมาแล้วเราจะเอาไปใช้นะครับผม เราจะเจอ 4 ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวา Edit Windows Plus Plus รอไว้เลยนะครับ โดย ที่เราเนี่ยจะยุ่งแค่ เริ่มต้นนะครับ part ที่ 1 เราจะยุ่ง แค่ 3 ตัวนี้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมพูดไปหมดเลยก็ได้นะครับ จริงๆ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเค ให้เราไปที่ Shopee ร้าน Shopee ก่อนนะครับ ที่เราต้องการดึงนะครับ สมมุติผม อันนี้เลยแล้วกันที่ผมไป ใช้ตอน เขียนโปรแกรมนะครับ โอเค ก็จริงๆเนี่ยสามารถเลือก หมวดหมู่ สินค้าเลยก็ได้นะครับ คือเลือกหมวดหมู่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ เอาลิงก์มาได้เลย หรือว่าจะแยกย่อยเข้าไปอีกก็ได้นะครับ หรือเราจะเข้าไปที่ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ให้มาที่หน้าสินค้าทั้งหมดนะอย่างนี้นะครับ สินค้าทั้งหมด แล้วถ้าให้ดีก็เลือกหมวดหมู่ที่มันย่อยๆไปหน่อยก็ดีนะครับ หมวดหมู่ ต้องเป็นหมวดหมู่ของ Shopee นะ เพราะว่าร้านค้าจริงๆเขาสามารถตั้งหมวดหมู่ของเขาเองได้ เลือกที่มันเป็นหมวดหมู่แบบ ของ Shopee เองนะครับ มันจะใช้งานง่ายกว่า ในการที่เราเนี่ยสามารถตอนลง Shopee เนี่ยยิ่งง่ายเลย แต่ถ้าลง Lazada เนี่ยก็ต้องไปหาหมวดหมู่ที่มันใกล้เคียงกันนะครับ โอเค สมมติผมจะลงหน้านี้นะครับ ให้เปิดแค่หน้า1นะ อย่าไปเปลี่ยนหน้า 2 3 4 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เรียงราคาจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยด้วยนะครับ มันจะกดยากหน่อย นะครับ มันไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมให้กดรู้ทำไม โอเค ทำไมนะครับ เพราะว่าบางทีบางจังหวะเนี่ยที่เราแบบเตรียมลิงก์ไว้แล้วบางทีร้านค้าเขา ลงระหว่างเขาเรียกว่าลงสินค้าอยู่ดีไม่ใช่หรอก มันเป็นระบบของ Shopee นะครับ ก็คือ บางทีเนี่ยเขาจะมีการอัลกอริทึมในการเรียงลำดับสินค้าที่มันน่าสนใจนะครับ ซึ่งมันจะมีผลก็คือสมมุติเรา run ครั้งเดียวแล้วไม่จบ อย่างเช่นเรามีอยู่ตรงนี้ 110 ชิ้น ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่บางทีเราเนี่ย run ไปที่ 60 ชิ้น แล้วเราก็หยุด หยุดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ พอเราจะมา run ชิ้นที่ 61 ต่อเนี่ย บางทีอัลกอริทึมของ Shopee เนี่ย มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเราเลือกยอดนิยม ก็คือมันแทนที่มันจะโชว์ 1 2 3 4 5 มันอาจจะเอา 5 4 2 1 3 อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นให้เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็ Copy มานะครับ มาที่Notepad++ นะครับ เราจะใช้ที่ URL product นะครับ ใส่ลิงก์ที่ไฟล์ url product.csv นะครับ url product.csv เนี่ยมีกฎอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อ 1 คือ 1 ลิงก์ที่เราต้องการเนี่ยดึงเนี่ยวางได้แค่ 1 ลิงก์ต่อ 1 บรรทัดนะครับ สมมติถ้าเราต้องการลิงก์ที่ 2 นะครับเดี๋ยวผมไปที่ Shopee อีกที โอเค ผมเอาแค่ที่ใส่อาหารและเครื่องดื่มนะครับ โอเค ผมต้องการอย่างนี้ นี่คือกฎข้อที่ 1 ก็คือ 1 ลิงก์ต่อ 1 บรรทัดนะครับ แล้วกฎข้อที่ 2 ก็คือบรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็นบรรทัดว่างๆ 1 บรรทัดเสมอ เจ้าบรรทัดว่างๆเนี่ยจะใช้แค่ใน url product.csv เท่านั้นนะครับ โอเค ถ้าเราทำครบ 2 กฎนี้แล้วก็กด save นะครับ กด save ด้วย ถ้าเกิดตรงนี้มันยังขึ้นสีอื่นๆเนี่ยยังขึ้นสีน้ำเงินตรงที่เป็นรูป floppy disk นะครับ ไม่รู้รู้จักหรือเปล่านะครับ floppy disk แสดงว่าเรายังไม่เซฟนะครับ ให้เรากด save ก่อนนะครับ โอเค ต่อมาก็คือส่วนที่มันจะล้อไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมปิด dimension ก่อนเลยดีกว่า ส่วนที่มันจะล้อไปด้วยกันก็คือ Lazada Cat และ Shopee Cat ความหมายก็คือทุกสินค้าที่อยู่ในลิงก์ที่ 1 เนี่ย เราจะถูกกำกับด้วย Lazada Cat ในบรรทัดที่ 1 หรือ Shopee Cat ในบรรทัดที่ 1 ส่วนลิงก์ที่2เนี่ยจะถูกกำกับด้วยบรรทัดที่ 2 ของทั้งคู่นะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยสินค้าแรกของเราเมื่อกี้เป็นความงามและเครื่องใช้เราก็ไปดูใน Lazada นะครับ โอเค ให้เรามาที่สินค้าเพิ่มนี้ Lazada Seller Center นะครับ เพิ่มแก้ไขผลิตภัณฑ์จำนวนมากนะครับ แล้วก็เรื่องหมวดหมู่สมมุติผมเอาเป็นหมวดหมู่เอาเป็นมั่วๆแล้วกันผมขอมั่วนะครับ แต่คุณต้องไปเลือกที่ถูกต้องกันเองนะครับไม่ใช่นะ พยายามจะเลือกให้ใกล้ก็หาไม่ค่อยเจอนะครับ โอเค ตามนี้ผมก็เลือก คุณสามารถเลือกได้หลายหมวดหมู่พร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดสินค้าที่อยู่ในลิงก์นั้นเนี่ย มันมีหลายหมวดหมู่เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมาอยู่ตรงนี้ สมมติผมเลือกอย่างเงี้ย3อย่างแล้วผมลองดาวน์โหลด template นะครับ cannot find file อ้าวไม่รู้ทำไมนะฮะ Lazada มีปัญหาแง่เลย Lazada มีปัญหาตอนที่ผมทำวิดีโอซะงั้น เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลอง refresh ดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ผมไปเครื่องครัวสมมุติอย่างนี้แล้วกัน โอเค สงสัยหมวดนั้นมีปัญหานะครับ อันนี้มันอยู่ที่ Lazada เองนะครับ เราโหลดมาปุ๊บ เราก็ตั้งชื่อหน่อย เราเลือกถุงมือสำหรับใช้และทิ้งนะครับ สมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อให้มัน ถุงมือ โอเค ผมเอาแค่นี้นะครับ เปิดขึ้นมาดูหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ก็คือ หมวดหมู่ที่เราเลือกจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมากรอกหน้าตรงแท็บนี้ เราเลือกถุงมือมาใช่ไหมครับ เราก็มาใส่ใน Lazada Cat บรรทัดที่ 1 สมมุติบรรทัดที่ 1 คือถุงมือสำหรับใช้แล้วทิ้งนะ ตามนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ถามว่าจริงๆจำเป็นต้องใส่ไหม จริงๆก็ไม่ต้องจำเป็นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Lazada มันจะมีเลขกำกับนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนการลง batch upload batch ก็คือเจ้าไฟล์เนี่ยเขาเรียกว่า batch นะครับ คือลงสินค้าทีละเยอะๆ เมื่อก่อนมันจะมีให้เราใส่รหัสของหมวดหมู่ แต่เดี๋ยวนี้เราต้องเลือกหมวดหมู่ก่อน แต่ เอาเป็นว่ามันเหมือนกับเป็นการบอกว่าสินค้าชิ้นที่ 1 ถึงชิ้นที่ 100 สมมติมีสินค้า 100 ชิ้นเนี่ย เป็นของ หมวดหมู่นี้นะ แล้วที่เหลือก็เป็นของอีกหมวดหมู่หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองทำไปแล้วจะเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับ สมมติอีกอันนึงเป็นแก้วสำหรับใช้ครั้งเดียวเราก็มาใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ต้องไปโหลด template ของ Lazada ด้วยนะครับ กด save ส่วน Shopee Cat เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยมันอยู่ใน ความงามและของเครื่องใช้กับที่ใส่อาหาร ให้เรามาที่ Shopee นะครับ แล้วก็เลือก สินค้าของฉันนะครับ แล้วก็มาที่ทำเป็นชุด เพิ่มสินค้าแบบชุดนะครับ แล้วเลือกดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วมาที่ดูหมวดแผงผังหมวดหมู่ดูกดที่ดูเพิ่มเติมนะครับ เราเอาชื่อหมวดหมู่ตรงนี้มาได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นเว็บไซต์เดียวกันนั่นเอง ความงาม และของใช้ส่วนตัวนะครับ Copy มันจะช้าๆหน่อย ความงามและของใช้ของส่วนตัว อ๋อ แต่มันก็ต้องเลือกอีกนะครับ เนี่ย มันจะมีตัวเลขอีก ไอ้หมวดหมู่ย่อยเข้าไปอีกนะครับ เอาเป็นผม ใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าให้มีช่องว่างในบรรทัดเดียวกันนะครับ โอเค ใส่ไปอย่างนี้แล้วก็กด save เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นการบอกว่าทุกสินค้าที่อยู่ในบรรทัดที่ 1 เนี่ย จะถูกกำกับด้วยหมวดหมู่นี้ แล้วก็หมวดหมู่นี้ของ Shopee นั่นเองนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับในเรื่องของการเตรียม URL Product Lazada Cat และ Shopee Cat นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Dimension จริงๆ Dimension เนี่ยง่ายมากนะครับ ก็คือนี่ยาวกว้างสูงน้ำหนักนะครับ ยาวกว้างสูงน้ำหนัก เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับ ยาวกว้างสูงน้ำหนักนะครับ ก็เป็นการบอกว่าสินค้าของเราเนี่ยที่จะส่งไปเนี่ยมันสินค้าเท่าไหร่ ก็คือทุกสินค้าที่ถูกดึงมามันจะถูกกำกับด้วยตัวเลขนี้หมดเลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ในการเตรียมตัวก่อนที่จะรันโปรแกรมนะครับ ก็มีเท่านี้จริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยว part ต่อไปนะครับ part ต่อไปของวิดีโอจะเป็นเรื่องของการใช้งานโปรแกรมแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ